สวัสดีค่ะ บรรยากาศชั้นสามของวัดหงส์ทองนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ วิวค่ะ บรรยากาศข้างนอกค่ะ โอ้ย ฝั่งโน้นจะเป็น เดี๋ยวนะคะดูก่อนค่ะ จะเป็นชายเลนค่ะ มีปูสะแหมเยอะเลย บรรยากาศข้างนอกค่ะ อยู่ชั้นสามนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สีแดงกำลัง ไหว้พระบรมสารีริกธาตุค่ะ ไหว้เสร็จแล้วเนาะ ประตูมังกร
ชมวิว ทะเล
หันไปรอบสวยเนาะ
ชมวิวทะเลนี่นี่ ลมเย็นเย็น
พระ ปรางนาคปรกค่ะ
ลมเย็นมากเลย
โอ้ข้างนอกก็จะมีพระปรางนาคปกให้คนเนาะ
ร้อนหน่อย ถ้าช่วงเย็นๆจะเย็นมากเลย เดินสบายตอนนี้ยังแดดร้อนอยู่แต่ก็เย็น
ฝั่งโน้นก็
เย็นจนแบบไม่อยากลุกไปไหนละ
อุ้ยอุ้ยคุณ คุณ
เย็นมากเลย โอ้ยน่านอนเย็นจังเลย เดี๋ยวพาไปกินกาแฟดีกว่ากาแฟวัดนี้ครับ ตรงนู้นครับ นู่นน่ะ ไปนั่งชมวิวตรงนู้นกาแฟ เห็นไหม เห็นไหม
มายุทธ ทำบุญค่าน้ำค่าไฟ จุดนี้ ถ่ายพระอภัยมณี ก็มีรูปติดจังสี ตั้งเงือกก็ โอ้รูปหล่อเนาะพระอภัยมณี
นี่ไงนางเงือก
ใช่เหรอ
อืมเรื่องเขาขึ้นขึ้นมาก็เลยให้
อันนี้ลูกชาย
แต่งงาน นี่ สุดสาคร
นี่นาง นางยักษ์
นางยักษ์ตรงนี้
น่ากลัวอีเนาะ มาซุ้มกาแฟ
โอ้ดูสัตว์ มีคนลงไปเต็มเลยนะ ไม่มีคนลงไปเต็มเลยวัด วัด รักษากาแฟสด ชื่อร้าน ร้านโครงการของวัดนี่ถ่ายรูปเช็คอิน เช็คอินที่นี่วัดหงทอง ชุมชน คุณธรรมบ้าน
ชุมชนคุณธรรมบ้านคลองหงทอง
คลองหงทอง อืม เราจะ กินกาแฟกันที่นี่ สั่ง
พระก็ฉันได้บ่
ในหมด เอา เอาอะไร
สั่งอะไรคุณกาแฟไง
มอคคาโน่
คาปูชิโน่ก็ได้
คาปูชิโน่
พับผ้ามันเป็นไอ้นั่นเอาเอาคาปูนะ
ครับบัว
อืมถ้ากาแฟอย่างนั้นมีเหรอ
อืม เค้กเคิร์กมีหมด
ไม่เอาสิ คาปูชิโน่เอาคาปูแก้วหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวก่อนเขาเคลียร์อยู่
เหรอ คาปูชิโน่เย็น หนึ่งแก้วค่ะ
ครับ หลังจากไหว้พระเสร็จมาจิบกาแฟเย็นๆของวัดนะครับ
กาแฟ
กาแฟ
สดวัดหงส์ทอง
วัดหงทอง นี่ครับ
อร่อย เต็มวัดเลย
กาแฟ
เรียบร้อย